สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งนะครับ ก็วันนี้ออกมา ติดตามต่อกันนะครับ ก็ ตั้งแต่เช้านะครับเพิ่ง หลังนี้เป็นรังแรกนะครับ ก็ ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศ มีการแหกนะครับ ก็จะแหกไปนะครับรังไม่โตเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ พอใช้ได้นะครับ ก็เอาครับ เพราะว่า หายากนะครับ ก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งตอนเย็นๆนะครับ ก็ ผึ้งออกตีไม่ได้นะครับ ฝนตกๆแบบนี้ก็ ละจากผึ้งมาเป็นต่อนะครับ ก็เดี๋ยว ขอตัวแหกก็แล้วกันนะครับ เพื่อ ความ เร่งด่วนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่า ล่าประสบการณ์ by นายเบียร์นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ ช่วยกัน ติดตาม เป็นกำลังใจครับ ก็ นี่ครับก็ สามชั้นตัวสวยๆนะครับ ให้เพื่อนได้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by นายเบียร์ด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันแล้วนะครับ ก็ ขอออกนอกพื้นที่กันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ออกมา เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ พอได้กินนะครับ ก็ สามชั้นแน่นๆนะครับ ตัวแน่นๆ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจแล้วก็ช่อง YouTube ผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by นายเบียร์ด้วยนะครับ ก็ ไปครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ